เอาไปดูมาตรการเข้มข้นของไทยในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับตัดทั้งกระแสไฟฟ้าตัดทั้งน้ำมันแต่ผลที่ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือว่า พี่น้องชาวพม่าเขาได้ความเดือดร้อนฮะหลายๆคนเนี่ยต้องขับรถมาเติมน้ำมันนี่เป็นบรรยากาศของชาวเมียนมาในเมืองเมวดีครับด้านตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเดือดร้อนหนักเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ขาดแคลนน้ำมันแล้วนะครับบางคนเนี่ยถึงขนาดขับรถออกมาเติมน้ำมันซึ่งน้ำมันเบนซินเก้าสิบห้าจากเดิมราคาอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทต่อลิตรตอนนี้ขยับไปเป็นสามสิบสองบาทแล้วนะครับบางคนเนี่ยขับรถมาซื้อน้ำมันเนี่ยหลายร้อยกิโลเลยนะ
เออค่ะทีนี้คุณผู้ชมขึ้นไปที่แม่สายจังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะตอนนี้ปั๊มน้ำมันหลายแห่งเริ่มปิดรั้วไม่ให้บริการแล้วนะคะเนื่องจากว่าน้ำมันมันหมดเลื่อนการเปิดให้บริการจากเจ็ดโมงเนี่ยไปถึงเก้าโมงเช้านะคะก็ทำให้บริเวณหน้าด่านพรมแดนแม่สายเนี่ยปริมาณรถจากฝั่งท่าขี้เหล็กเนี่ยเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเขาจะมาเติมน้ำมันในบ้านเราบางส่วนยังได้เตรียมถังแล้วก็แกลลอนเนี่ยมาใส่น้ำมันเพื่อที่จะกลับไปที่ท่าขี้เหล็กด้วยค่ะ
อ่ะขณะเดียวกันครับเรื่องของน้ำมันยังมีรายงานเรื่องกระแสไฟฟ้าที่มาจากประเทศลาวก็เริ่มที่จะมีปัญหาเช่นเดียวกันครับล่าสุดมีกระแสข่าวจากเดิมที่ทางการลาวเนี่ยส่งไฟฟ้าให้พม่าเนี่ยสามสิบเมกะวัตต์จะลดลงเหลือสิบสามเมกะวัตต์เท่านั้นครับ
ค่ะ
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีการประชุมแล้วก็จะแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนอีกทีหนึ่งครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะ
อืม
อ่ะ
คุณผู้ชมคะมาดูนักวิชาการกันบ้างนะคะอาจารย์ปณิธานเนี่ยมองว่าการตัดกระแสไฟฟ้าน้ำมันแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตปิดสวิตช์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ชั่วคราวเท่านั้นค่ะเพราะว่าเขาได้มีการเตรียมการไว้หมดแล้วอาจจะปรับตัวอยู่ตามตึกเล็กลงมากกว่าเดิมเพื่อแฝงตัวแนะนำรัฐบาลว่าหากจะแก้ปัญหานี้ระยะยาวต้องคุยกับเมียนมาอย่างจริงจังค่ะ
ถ้าเขาได้สามารถคุยกันหรืออย่างน้อยๆกองกำลังชนกลุ่มน้อยที่ไม่ได้อยู่ในการกำกับของรัฐบาลทหารเมียนมาแล้วในขณะนี้แต่เขาสามารถทำการในการควบคุมได้แต่ทั้งหมดเหล่านี้มันจะไปกระทบต่อ ความซับซ้อนความเชื่อมโยงผลประโยชน์ของเขา เราก็ต้องต้องใช้มาตรการในประเทศเราเนี่ยกดดันปิดช่องทางนะครับตัดการลำเลียงเสบียง จะตัดช่องทางหลบหนีแล้วก็ ควบคุมตัวบุคคลหลายกลุ่มที่เข้าออกอย่างผิดกฎหมายนะครับแล้วก็กดดันให้คนเหล่านี้กลับไปแก้ปัญหาเหล่านี้ให้เรานะครับ
อ่ะขณะที่คุณภูมิธรรมรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าตอนนี้ไทยใช้มาตรการเข้มข้นแล้วขอเวลาประเมินสักสามเดือนว่าหลังจากนี้เนี่ยจะยังไงต่อครับโดยทุกหน่วยงานรัฐบาลก็รับลูกครับไม่ว่าจะเป็นการไปตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็ปิดช่องทางทุกจุดครับเพื่อป้องกันแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฮะ
อืม
ขณะที่นายกอิงครับก็เดินทางไปที่ประเทศจีนก็ไปพูดคุยกับสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนครับก็บอกว่าทั้งสองชาติก็จะร่วมมือกันในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมข้ามชาติทุกรูปแบบอย่างจริงจังด้วยครับ
ซึ่งจากมาตรการตอนนี้ก็มีรายงานว่าฝั่งเมียนมาออกมาตรการตอบโต้ไทยสั่งระงับการเดินทางจากเมืองท่าขี้เหล็กมาที่แม่สายแล้วค่ะแต่ก็ไม่วายนะกระแสข่าวว่าหลายคนใช้ช่วงเวลานี้แหละฉวยโอกาสข้ามมารักษาโรคฟรีที่ไทยซึ่งสสสสจตากเนี่ยยืนยันแล้วค่ะว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะย้ำคนไทยต่างชาติเรียกค่ารักษาตามสิทธิทุกคนค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ